สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ
ครับผมเอก M105 ครับ
วันนี้เราสองคนนะครับจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งาน Windows 10 กับ
อืม
Windows 11 ครับ
อ๋อมี Windows 10อีกแล้วเหรออ่ะยังไงครับ
คือหลายๆคนสอบถามมาว่าตอนนี้บางครั้งเนี่ย
ครับ
Windows 11 นะครับหรือ Windows 10 เนี่ยบูตไม่เข้าเกิดขึ้นมาหน้าจอเป็นตัวเขาเรียกซ่อมแซม
อืม
Windows บ้างหน้าจอเป็นสีฟ้าบ้าง
อืม ครับ
ผมเคยทำคลิปแนะนำครับพี่เอกในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแต่บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้
อืม
Windows แท้บ้างบางคนใช้ Windows ไม่ได้แท้บ้างนะครับปัญหาที่เราเจอก็คือไม่สามารถแก้ไขได้บางคนก็บอกว่าแนะนำวิธีรีเซ็ตไปถ้าเกิดใช้
อืม อืม อืม
Windows แท้ก็รอดไป
ก็จะได้ใช่
แต่ถ้าไม่ใช้ Windows แท้ก็อาจจะไม่ได้
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราย้ำนะว่าให้ใช้เป็น Windows แท้นะเพราะว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างมันจะค่อนข้าง stable กว่าอืม
ปัญหาเหล่านี้นะครับก็ทำให้พี่ก๊อฟเลยแนะนำวิธีหนึ่งครับก็คือการ repair ซ่อมแซม Windows ครับ
อื
Windows 11 นะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาว่าบูตเข้าไม่ได้นะครับ
ม อ๋อ
ก็เลยอยากจะแนะนำวิธีการ repair โดยการผ่านเจ้าตัว USB Windows 11 นะครับก็คือเราต้องสร้าง
อ๋อ
USB Windows เก็บไว้ซึ่งขั้นตอนในการสร้างพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับก็คือสร้างเก็บไว้ขึ้นมานะครับกรณีที่เกิดตัว
อืม
Windows คุณเข้าไม่ได้คุณก็ไปหาคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นมาสร้างเก็บไว้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่เพิ่งยังไม่เจอปัญหานี้นะก็ควรสร้าง
อืม อืม
Windows 11 เก็บไว้นะถ้าเกิดใครใช้งาน Windows 11 อยู่เผื่อกรณีที่เกิดเจอปัญหาแบบนี้คุณจะได้หยิบมาใช้งานได้เลย
อืม
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการ
อืม
Repair Windows 11 นะครับผ่านเจ้าตัว
ครับ
USB Windows 11 นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการซ่อมแซม Windows 11 นะครับผ่านเจ้าตัว
ครับ
USB นะครับที่เราสร้างเป็น Windows เก็บไว้นะครับก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยซ่อมแซมนะครับก็เริ่มต้นก็คือให้เอาตัว
อืม
USB ตัวนี้ครับ ต่อคอมพิวเตอร์เราไว้นะครับ
เอาเสียบไปเลยนะ
จากนั้นนะครับให้กดเปิดเครื่องนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเลือกบูตให้ตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับมาอยู่ที่ตัว USB นี้นะครับบางคนไม่รู้ก็คือต้องกด ESC ก่อนนะครับ
เออนี่ขึ้นละ
Escape นะครับเพื่อที่ดูตรง boot เมนูนะครับว่ากดอะไรนะครับอย่างตัว HP เนี่ยก็คือจะเป็น
อืม
F9 ให้เรากด F9 ครับ จากนั้นก็เลือกมาที่ boot ในตัวของตัว Flash Drive ของเรานะครับกดเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้จะคล้ายกับการติดตั้ง Windows ใหม่นะครับเพียงแต่ว่านะครับเราจะไม่ติดตั้ง
อืม
Windows นะครับเราจะทำการซ่อมแซมนะครับ
repair อืม
ก็คือตัวการซ่อมแซม Repair เนี่ยนะครับก็ช่วยทำให้เราไม่ต้องทำการเขาเรียกว่าลง Windows ใหม่
อืมอ๋อใช่ใช่เพราะว่ามันขึ้นเมนูเหมือนกับว่าให้เราติดตั้ง
นะครับ
Windows ใหม่
นะครับตอนนี้ก็คือเข้ามาในส่วนของหน้าในส่วนของ Windows นะครับที่เราติดตั้ง Windows ใหม่นะครับทุกทีจะเป็นแบบนี้แล้วก็กด next ถูกไหมครับจากนั้นนะครับก็มาจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาให้เรามาที่หัวข้อนี้ครับ Repair your computer นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ แล้วจะปรากฏหน้า Choose an Option เข้ามาครับพี่เอก
อืม
คราวนี้นะครับให้เราเลือกหัวข้อ Troubleshoot ครับ
อ๋อ
จากนั้นก็จะมีคำว่า start repair นะครับนี่ฮะนะครับ
หัวข้อแรกเลย
ครับก็กดเข้าไปเลยครับพอเรากดเข้ามาก็ถามว่า Windows อะไรก็ Windows 11 ถูกไหมครับตอนนี้เรากด Windows 11 จริงๆขั้นตอนนี้นะครับจะคล้ายกับตัว Windows 10 เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนตรงนี้ก็คือจะทำการ repair นะครับ ตอนนี้จะกล้องจะมีการหลุดโฟกัสนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านตัวหนังสืออ่านชัดเจน
เนี่ยนะครับ
โอเค
พอเรา repair เสร็จแล้วนะครับก็คือนะครับเขาก็จะบอกว่าให้คุณ shutdown หรือ Advanced Option นะครับอันนี้นะครับก็คือเราก็กด shutdown ไปนะครับ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้เองครับพอเรา shutdown ปุ๊บนะครับแล้วลองเปิดเครื่องใหม่ก็อาจจะเข้าได้งานใช้งานได้แล้ว แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ